เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับผมเป็นแฟนเกม Dragonball Dokkan Battle ทุกคนด้วยนะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะหน้าจอนี้เลยนะครับผมแน่นอนนะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากเป็นซุปเปอร์สิบเจ็ดนะครับสุดเท่ของเรานะครับเออต้องบอกว่าเป็นตัวที่ อัปเดตนะครับมาตั้งแต่มีข่าวมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับว่าจะมาเป็น แอล อาร์ นะครับตัวล่าสุดเลยนะครับให้กับทางเกม Dragonball Dokkan นะครับจะเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับผมในวันที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับน่าจะประมาณบ่ายโมงเนาะปกติก็จะเข้ามาประมาณนั้นนะครับผมเลยต้องบอกเลยว่าตัวนี้ โอ้โห ผมไปดูท่าไม้ตายของเขานะครับต้องบอกเลยว่าโคตรเท่เลย <laughs> ไม่มีผมว่าเป็นท่าไม้ตายตัวนึงที่ผมมองว่าไม่งโคตรอย่างเท่เลยนะครับโดยเฉพาะการเสยผมอัน ปวดร้าวของเขานั่นเองนะครับซูเปอร์สิบเจ็ดตัวนี้เนาะมา เรามาดูดีกว่านะครับว่า Leader Skill ของเขาตัวนี้จะโหดขนาดไหนนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเนาะมาดูที่ Leader Skill ก่อนครับจะนำทางด้านของ จี ที Ball อืมโอเคนะครับแล้วก็ Android นะครับผมคิบวกสี่แล้วก็ เอช พี Attack and Defense บวกไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมองว่าบวกเยอะนะและนำได้ทั้งสอง cat ด้วยนะครับบวกแล้วค่อนข้างที่จะเยอะมากๆโดยเฉพาะคีบวกสี่นี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับมาดูในส่วนของ Super Attack นะครับผมจะทำการเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองนะครับผมน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ รวมถึงจะยังลดพลังป้องกันของศัตรูลงด้วยนะครับผมและรวมถึงท่า Ultra Super ตัวนี้มีท่า Ultra Super อ๋อมันเป็น แอล อาร์ ถุยมันก็มีสิครับผม <laughs> ก็คือนะครับผมจะทำ damage ระดับรุนแรงนะครับผมและจะแล้วก็ มีโอกาสไม่ได้มีโอกาสแล้วก็จะทำลายนะครับการป้องกันของศัตรู Gravity นี่คือระดับสูงเลยป่ะถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือประมาณเจ็ดสิบหรือห้าสิบนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดเนาะคือจะทำจะทำการลดพลังป้องกันของศัตรูลงอย่างมากเลยนะครับ Super Attack เนี่ยผมยังรู้สึกว่ายังดูธรรมดานะเออยังก็ก็เพิ่มตามภาษา แอล อาร์ ปกตินะครับมันคงไม่เพิ่มมากกว่านี้แล้วมันจะเก่งเกินไปนะครับไฮไลท์ของตัวนี้นะครับผมบอกเลยมาดูในส่วนของ passive นะครับต้องบอกเลยว่า passive ของเขาค่อนข้างที่จะอลังการมากๆเลยนะคือตั้งต้นมาให้ของตัวเองนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับรวมถึงจะเพิ่ม Attack and Defense อีกนะครับอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวน Android นะครับในทีมนะครับผมใน category นะไม่รวมตัวเองนะในการโจมตีใน turn นั้นก็คือถ้าเราจัดมาเป็นในส่วนของทางด้านของเซลล์หรือทางด้านของหมายเลขสิบเจ็ดหรือหมายเลขสิบแปดตัวนี้ตัวนี้ก็จะบวกพลังโจมตีไปอีกหนึ่งร้อยเอ้ยไปอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบอกเลยว่า boost พลังโจมตีนี่ผมบอกเลยแรงมากๆนะ boost พลังโจมตีให้ตีว่าถ้ามี Android สองตัวยืนประกบข้างเขาใช่ไหมครับจะบวกไปเลยนะประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือบวกไปเลยนะ ถึกมากนะครับคือความถึกของเขาว่าเกือบสามร้อยเลยนะ เออคือเอาไปจัดทีมลงเป็นทีม Android ผมบอกเลยว่าโหดมากๆตัวนี้คือตั้งต้นไปเลยนะครับสามร้อยถ้าเกิดในทีมเราเป็น full Android อะโหดโหดเลยตัวนี้โหดเลยผมบอกเลยว่าโหดมากๆและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมยังจะเพิ่ม Attack and Defense อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าต่อนะครับต่อเขาเรียกว่าอะไรต่อ category นะครับที่มี target โกคูก็คือมีเป้าหมายนะครับเป็นโกคูนะครับใน cat นั้นนะครับอ๋อผมต้องบอกโทษที่ถ้าเกิดเราจัดทีมที่มี Android แล้วก็ใน Android นะครับมี Category นะครับเป็นโกคูเป็น Target โกคูนะครับก็จะบวกบวกรวมไปเลยนะครับยืนประกบกันสองข้างนะครับจะ boost ไปถึงเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่สมมติถ้าเราจัดทีม Android เพียวๆอย่างเดียวนะครับมันก็ถึกนะไม่ใช่ว่ามันไม่ถึกก็ตีไปเลยนะครับตัวละยี่สิบเนาะอันนี้ตีไปเลขกลมๆเลยนะตีไปเลยนะครับจะบวกไปเลยถึงสองร้อยประมาณสองร้อยเท่าไหร่อ่ะสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะอันนี้คือตีไปเลขกลมๆเลยนะครับก็คือโคตรถึกเลยเอาง่ายๆนะครับและยิ่งถ้าเกิดมี target โกคูอยู่ในประเภทของ Android ด้วยแม่งก็จะโคตรถึกเข้าไปใหญ่เลยนะครับต้องบอกว่าโหดมากๆเลยนะครับรวมถึงนะครับจะลด การโจมตีอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออต้องบอกว่าจะลดการโจมตีที่รับลงอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเอ่อภายใน ภายในการโจมตีเหมือนกับหลังได้รับการโจมตีสาม turn ใช่ไหมอันนี้ถ้าผมแปลไม่ผิดใช่ไหมเออนี่ต้องค่อนข้างงงนิดนึงนะแป๊บนึงนะครับก็คือ เหมือนกับว่าถ้าในการโจมตีนั้นอะที่ที่ตัวเองโดนอะมันก็จะลดไปอีกปะเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออ่านดีๆงงอยู่นะครับคือความสามารถแม่งเยอะมากๆเลยนะครับผมก็คือโอเคผมเข้าใจแล้วก็คือได้รับเขาเรียกว่าลดความเสียหายที่ได้รับลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลังจากที่ตัวเขานั่นเองนะครับได้รับการโจมตีใน turn นั้นนะครับรวมถึงพลังโจมตีก็จะเพิ่มอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเมื่อตัวเองได้รับการโจมตีใน turn นั้นอ่ะนานสาม turn นั่นเองนะครับผมเออต้องบอกว่าอืม คือโหดอ่ะเอาง่ายเลยคือที่นิ่งๆไปนี่คือมันโหดอ่ะมองโดยรวมนะคือมันโหดมากๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสสูงนะครับที่จะขี้บวกหนึ่งนะครับใช่ไหมเออมันทำมาเพื่ออะไรวะ เออมันคือก็คือเหมือนกับ โดนโจมตีประมาณนี้ป่ะเออ มีโอกาสนะครับในการที่จะเพิ่มคีนะครับผมงงเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เพื่อให้ใช้ทำให้ตายง่ายอย่างเงี้ยหรอเออก็เป็นไปได้นะครับคือมีโอกาสที่คีจะบวกหนึ่งอ่ะอืมทำมาเพื่ออะไรวะเนี่ยอันนี้งงจริงๆนะ <laughs> High Chance นะ High Chance of คีบวกหนึ่งเนี่ยครับอันนี้งงจริงนะหลังจากที่ได้รับการโจมตีนะก็มีโอกาสที่จะคีจะเพิ่มเนาะก็เหมือนกับเป็นการ boost คีให้ตัวเองมั้งเพื่อจะได้ทำการยิงถ้าไม่ตายได้แรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็มี Active Skill ด้วยอันนี้ผมเพิ่งรู้นะเฮ้ย Active Skill มันทำอะไรอ่ะมันเป็นตัวละครที่มี Active Skill Active Skill นะครับผมจะทำ damage Ultimate นะครับใส่ศัตรูทุกตัวเลยเออโอ้โห จะทำเออก็คือก็ดีนะคือทำ damage ไปเลยอ่ะโอเคนะคือเหมือนกับกดกดใช้อะไรประมาณนี้นะครับเงื่อนไขคือจะใช้ได้นะครับหลังจากที่ตัวละครนี้โดนโจมตีในเจ็ดครั้งนะครับหรือมากกว่าเจ็ดครั้งในการต่อสู้เออโอเคนะครับเอาไปแทงได้สบายเลยคือขอแค่มันไปแทงอ่ะในด่านที่มันโดนโจมตีเยอะอ่ะมันก็มีโอกาสที่ยิง Active Skill แล้วนะครับโอ้โหคือแบบ คือหลังจากที่พูดมาทั้งหมดนี่คือตัวแม่งดีมากๆเลยเว้ยเออผมจะบอกว่าผมเริ่มเริ่มเอ็นเอียงความสนใจมาเปิดแล้วนะคือหลังจากที่อ่านความสามารถโดยรวมนะครับแล้วก็ เอาไปลงทีม Android นะครับคือผมกำลังกำลังมองว่ามันเป็นตู้ดักไหมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตู้ที่ดักมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะแต่คือความสามารถโดยรวมมาเป็นตู้ดักที่ค่อนข้างที่จะ Impact กับสำหรับผมคนเดียวนะมากๆเลยเพราะว่าดูเป็นตัวที่เก่งแล้วก็มองไปในอนาคตนะครับอันนี้มองในส่วนของเซิร์ฟ Japan นะเซิร์ฟ Global ผมขอดูก่อนนะครับว่าจะเปิดไหมแต่เซิร์ฟ Japan เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะเปิดก็เริ่มจะมีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าถ้ามองไปว่าในใน Worldwide นะครับมีสิทธิ์นะครับที่เขาจะเอาโอเมก้าเชนลอนมา ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะเอาโอเมก้าเชนลอนมาชัวร์ๆแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ยคือมาปูมา จี ที Boss มาค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับสำหรับซูเปอร์หมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมบอกว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ผมมองว่าเป็น แอล อาร์ ที่ <laughs> น่าเปิดเออสำหรับผมนะอันนี้สำหรับตัวผมเองนะผมว่าเป็น แอล อาร์ ที่น่าเปิดอีกตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ติดอย่างเดียวเลยคือเซิร์ฟ Global หกปีมันจะมาแล้วนะครับก็คือผมแนะนำว่าหกปีจะมาแล้วไปรอหกปีดีกว่าแต่สำหรับผู้เล่นเซิร์ฟ Japan อ่ะเราไม่มีตู้อะไรมาคั่นอยู่แล้วไงเราสามารถที่จะเปิดได้สบายๆเลยนะครับสำหรับผมเนาะเออก็เป็นอีกทางเลือกนึงแล้วกันเนาะแต่สำหรับเซิร์ฟ Global นะผมบอกตรงนี้เลยว่าให้ข้ามดีกว่าครับเพราะว่า อ่าหกปีจะมาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบนะครับเหมือนผมแม่งชอบท่าเสยผมของซูเปอร์หมายเลขสิบเจ็ดแม่งเท่ดีนะครับคุณมีความชอบแล้วเพราะว่าถ้าไม่ตายมันเท่นะคุณกดไปเลยครับเพราะว่าเกมนี้ คือถ้าเป็นตัวที่เราชอบตัวที่เราถูกใจกดไปครับมันจะไม่มีความเสียดายเลยเด็ดขาดเนาะยิ่งถ้าเราได้มาด้วยเราจะยิ่งปลื้มมากๆเลยกับตัวที่เราชอบและมันกดได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นความคิดส่วนตัวของผมเนาะเพชรก็อยู่ที่เพื่อนๆเองนะครับว่าจะกดไม่กดดีนะครับผมถ้าเกิดใครที่ชอบนะครับคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม